ศาสนาพระศรีอริยเมตไตร เหตุใดพระองค์จึงให้มวลมนุษย์ได้สร้างมนุษย์ ไม่ให้หันกลับไปสร้างวัตถุ สร้างมนุษย์คือพระองค์จะนำคำสอนชี้ทางให้มนุษย์นำไปปฏิบัติตัว ปฏิบัติตน ปฏิบัติจิต ปฏิบัติใจ ละความโลภ ความโกรธ ความหลง ขัดเกลากิเลสเหล่านี้ออกจากกาย วาจาใจ ให้เบาบาง เรียกว่าสร้างมนุษย์ ไม่สร้างวัตถุ คือพระองค์จะไม่ให้เราสร้างสิ่งที่ออกนอกตัว ออกนอกตน เช่น หนึ่ง การสร้างพระพุทธรูป ว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ในศาสนายุคขององค์พระศรีอาริย์ พระศรีอริยเมตไตร พระองค์ท่านจะให้สร้างมนุษย์ สร้างตัว สร้างตน นำคำสอน การประพฤติ การปฏิบัติ ไปปฏิบัติตัว ปฏิบัติจนตน ละความโลภ ความโกรธ ความหลง เพื่อสร้างทางสวรรค์ สร้างทางนิพพาน ไปตามธรรมคำสอนของพระองค์ นี่คือการสร้างตัวแทนของพระพุทธเจ้า คือการสร้างคนนั่นเอง สอง นั่นก็คือศาสนาของพระองค์จะไม่ให้มวลมนุษย์หันไปสร้างรูปเคารพ รูปของเทพเจ้าเหล่าฮินดู ไม่ว่าจะเป็นพระนารายณ์ พระอิศวร พระพิฆเนศ พระแม่ต่างๆ พระอินทร์ พระพรหม พญายม พญานาค ซึ่งศาสนาขององค์พระศรีอาริย์จะให้นำธรรมคำสอน ธรรมเมตตาธรรม ธรรมเพื่อให้ ธรรมเพื่อเสียสละ ธรรมเหล่านี้แหละ เป็นธรรมที่องค์เทพ องค์ธรรมได้ยึด ได้ถือ ได้ปฏิบัติ ดังนั้นศาสนาของพระองค์จึงจะให้มวลมนุษย์ได้นำคำสอนเหล่านี้นำไปปฏิบัติตัว ปฏิบัติตน ปฏิบัติจิต ปฏิบัติใจ ให้มีความเมตตาธรรม ให้เราปฏิบัติตัวของเราเนี่ยแหละ เป็นองค์เทพ องค์ธรรม แทนรูปเคารพเหล่านั้น และในการต่อไปในศาสนาของพระองค์ พระองค์จะไม่ให้เราสร้างสถูป สร้างโบสถ์ สร้างเจดีย์ เพื่อที่จะให้มวลมนุษย์ได้ไปกราบ ได้ไปไหว้ ไปบรรจุอัฐิธาตุต่างๆ เนื่องจากในศาสนาของพระองค์ พระองค์จะให้เราสร้างสิ่งที่มวลมนุษย์ได้อยู่ ได้อาศัย เป็นสถานที่ประกอบความเพียรในธรรม ถ้าทางโลก พระองค์ให้เราสร้างบ้าน สร้างที่อยู่อาศัย สร้างสถานที่ทำงานของเราได้ และในทางธรรม ให้มวลมนุษย์ได้สร้างศาลา สร้างวิหาร สร้างกุฏิ เพื่อที่เป็นสิ่งรองรับนักปฏิบัติศีล นักปฏิบัติธรรม ได้เข้าไปปฏิบัติ เพื่อเป็นตัวแทนของพระศาสดา เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ในแนวทางของการปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ประกอบความดี ในทางธรรม ศาสนาขององค์พระศรีอาริย์จะให้เราได้ยึดถือตัวตนของเราเนี่ยแหละ สร้างศีลสร้างธรรม ให้ตัวของเราเอง ให้เป็นตัวศีลตัวธรรม ที่เรียกว่าตัวบุญ ศาสนาของพระองค์ พระองค์ตรัสรู้มาเพื่อนำความรู้ นำปัญญาธรรม นำคำสอนมาสอนมนุษย์ ให้ปฏิบัติตนเป็นคนดี ให้เป็นคนบุญ ให้เห็นว่าการสร้างศีล สร้างธรรม การสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคนเนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด เป็นสิ่งที่ได้รับอานิสงส์อย่างยิ่งใหญ่ที่สุด ดังนั้นมวลมนุษย์ทั้งหลายจึงจะได้มีความเชื่อ ความศรัทธาในพระธรรมคำสอน และสถานที่แห่งการศึกษาพระธรรมคำสอนในศาสนาขององค์พระศรีอาริย์จะไม่ได้เป็นสถานที่เพื่อทำธุรกิจในการท่องเที่ยวหรือทัวร์ชมสถานที่และมีการจัดสร้างวัตถุต่างๆขึ้นมา แต่จะน้อมนำให้มวลมนุษย์ได้เข้ามาเคารพธรรม บูชาธรรม กราบไหว้ธรรม ไม่ให้ไปกราบไหว้บูชารูปปั้นเทพเจ้าที่เราแต่งแต้มสีสันเพื่อขอโชคลาภ ขอความมั่งมี ขอความอุดมสมบูรณ์ ให้กับการดำเนินชีวิตของเราอีกต่อไป แต่พระองค์ท่านจะให้เราได้นำคำสอนปฏิบัติตัวปฏิบัติตน เข้ามาศึกษานำคำสอน นำปัญญาธรรม ไปปฏิบัติตนอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ทำงานของเรา และสิ่งที่เราขาดไม่ได้ เมื่อเรามีศีลสมบูรณ์แล้ว ให้เรานำศีลก็คือนำบุญของเรา นั่นก็คือทำเพื่อให้ ทำเพื่อเป็นทาน เพื่อส่งบุญ ส่งคุณของเรานี่คือคำสอนในศาสนาขององค์พระศรีอริยเมตไตร ในการที่เราจะเข้ามาศึกษา เข้ามาทำนุบำรุงศาสนาของพระองค์ นั่นคือการที่เราได้เข้ามาทำเพื่อให้ ทำเพื่อเป็นทาน ละความโลภ ความโกรธ ความหลง ละทรัพย์สมบัติบริวารบริขารของโลก รู้จักเมตตาธรรม เสียสละทรัพย์ปัจจัย ให้มวลมนุษย์ได้อยู่ได้อาศัย ให้โลกได้สงบสุขอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริงในศาสนาขององค์พระศรีอริยเมตไตร